หุ้นการบิน
อือฮึ
นะหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันอากาศยาน
ครับ
ตลอดจนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยว
ครับ
คือพอเข้าช่วงโค้งท้ายของปีเนี่ย
อือฮึ
ตัวเลขมันเริ่มจะมีความชัดเจนขึ้นแฮะ
อา
แล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
<chuckles> ครับ
ยอดเที่ยวบินฮะ
อือฮึ
ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาล่ะบรรดาโรงแรมร้านอาหารสายการบิน
ครับ ครับ
นะเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักๆที่ได้รับประโยชน์แล้วก็แน่นอนที่สุดอีกเหมือนกัน
ครับ
สายการบินได้ประโยชน์เนี่ยสนามบินก็หนีไม่พ้น
อา ได้ประโยชน์ด้วย <chuckles> จากหลักเลย
นะคือจะมาสายการบินอะไรจะไปนอนโรงแรมไหนจะไปกินข้าวที่ร้านใด
ครับ
ก็ต้องผ่านสนามบินถูกไหม
อาใช่
และก็สนามบินที่มันเป็น gateway
อือฮึ
นะฮะ gateway ไว้ต้อนรับหรือเอาไว้ส่งผู้โดยสารชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
หลักๆผมว่ากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของ เอ โอ ที
อา ใช่
ใช่ไหมฮะไล่เรียงมาตั้งแต่สุวรรณภูมิ
ครับ ครับ
ดอนเมืองเชียงใหม่
ครับ ครับ
ภูเก็ต
ครับ
หาดใหญ่ก็มี flight inter ก็คือเป็น
ใช่
flight สิงคโปร์
อา
นะฮะ
ครับ
เอ่อเชียงรายแม่ฟ้าหลวงนี่อาจจะมี charter flight จากจีนมาบ้าง
อาๆๆครับ
นะแต่ก็ยังถือว่าไม่หนาแน่นแต่นี่แหละฮะถือว่าเป็นหกท่าอากาศยานหลัก
อือฮึ
ในประเทศไทยที่เป็น international แล้วก็เป็น gateway
ครับ
นะฮะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นประตูส่งท้ายให้กับนักท่องเที่ยว
อือฮึ อา
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นสนามบินของเอกชนอย่างที่ท่าอากาศยานสมุย
ครับ
อันนี้เป็นของ Bangkok Airways ตอนนี้เขาเป็น บี เอ REIT ใช่ไหม
อา บี เอ REIT บี เอ REIT ครั่บ
อาอันนี้ก็มี flight ฮ่องกงสิงคโปร์
ครับ
อาจจะมี charter flight เข้ามาบ้าง
อืม
นะฮะก็แต่มันก็ประมาณนี้นะในบ้านเรา
อะฮะๆ
ที่เป็น international
อา ใช่ ๆ ก็ ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับ
ทีนี้พอพูดถึงหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากยอดเที่ยวบินพุ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
ครับ
นอกเหนือจากสายการบินกับสนามบินนะที่ต้องอย่าลืมเลยนะ
อือฮึ
พวกให้บริการที่เกี่ยวเนื่อง
อืม
หนึ่งเลย ground service
อา ๆ ๆ Ground Service
ทีนี้ ground service มันก็จะแยกย่อยออกไปอีกถ้าเอา
ครับ
ground service ที่เกี่ยวข้องกับ baggage handling ก็คือเรื่องของการขนส่งสัมภาระ
อือฮึ
เอ่อเรื่องของการทำความสะอาด
ครับ
นะฮะเรื่องของการเอ่อเติม
อือฮึ
น้ำเรื่องของการระบายของเสีย
อา ๆ
นะฮะ
ครับ
เรื่องของ catering อันนั้นก็เป็น
อือฮึ
sector หนึ่ง
อา
แต่มันจะมี ground service ประเภทที่เป็นเกี่ยวข้องกับน้ำมันอากาศยาน
อา ใช่
อันนี้ก็เห็นได้ชัด
ครับ
บ้านเราเนี่ย บาฟ บี เอ เอฟ เอส เป็นผู้ให้บริการน้ำมันอากาศยาน
อือฮึ
ผู้ให้บริการในที่นี้หมายถึงผู้เติมนะ
อา ผู้เติม ผู้ให้บริการเติม
ผู้ให้บริการเติมนะแต่ในอีก
อะฮะ
layer หนึ่งเป็น layer ก่อนหน้า
ครับ อือฮึ
บาฟ เนี่ย
อือฮึ
ก็คือ layer ของปตท.น้ำมันและการค้าปลีกหรือว่าโอ
อ๋อ
อาร์
อา
เพราะโอ
ๆ
อาร์ นี้เป็นผู้จำหน่ายน้ำมันอากาศยานรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
อืม <chuckles> อา ๆ ๆ ๆครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าน้ำมันอากาศยานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมาตรการ คุมเข้ม
อือฮึ
มากเท่ากับการค้าปลีกน้ำมันตามสถานีบริการ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีมาจิ้นที่ดีกว่าอันนี้ชัดเจน
อ่าชัดเจน
นะเดี๋ยวขอรายละเอียดในประเด็นนี้สักหน่อยตัวเลขที่ว่าพุ่งขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันเกิดขึ้นอย่างไรคุณสุภชัยครับ
ครับก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็เป็นการเปิดเผยโดยคุณสุรพงษ์ปิยะโชตินะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับหลังจากมีการตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับผู้บริหารของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะครับจำกัดนะครับให้เกิดให้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องอากาศยานนะครับหลังจากคาดว่าปริมาณเที่ยวบินในปี สองพันหกสิบหก นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสามแสนเที่ยวบินนะครับจากนโยบายเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับนโยบายฟรีวีซ่าที่เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียไต้หวันและก่อนหน้านี้ก็มีจีนนะครับแล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะครับและก็คาดว่าจะทำให้ชาวอินเดียเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นเป็น เก้าแสน คนนะครับแล้วก็ชาวไต้หวันเนี่ย สี่แสน คนด้วยกันโดยวิทยุการบินนะครับก็มีการรายงานปริมาณเที่ยวบินในรวมในปีงบประมาณปี สองพันหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าอยู่ที่ระดับ เจ็ดแสนสองหมื่น เที่ยวบินด้วยกันนะครับแต่เฉพาะในเดือนธันวาคมถึงเดือนธันวาคมเนี่ยครับกรกฎาคมมกราคมถึงธันวาเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่ง ล้านเที่ยวบินด้วยกันซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกับปีสองพันสิบปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงก่อนโควิดนะครับแล้วก็มีเที่ยวบินตัวนั้นนะครับหนึ่งล้านถึง หนึ่งจุดสอง แสนเที่ยวบินต่อวันนั่นเองนะครับนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
ครับหนึ่งล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านเที่ยวบิน
ครับ
ในช่วงมกราคมถึงธันวาคมปีนี้
อ่า
ซึ่งเป็นตัวเลขใกล้เคียงใช่ไหมกับช่วงก่อนโควิดซึ่งวันนั้นเนี่ยมีประมาณสักล้านถึงล้านสอง
ครับ อ่า
เที่ยวบินนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่ใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ดูแล้วนโยบายการฟรีวีซ่า
อือหือ
อินเดียไต้หวันนี่
ครับ
แน่นอนฮะจะเป็นอีกหนึ่ง game changer เลยนะ
อือหือ
คือมันจะเข้ามาทำให้ไอ้ตัวเลขเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด
ครับ ครับ
ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจคุณสุภชัยฮะแล้วก็สอดคล้องกับกรณีที่ทางคุณนันทิกาทางสุภานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน ที่ได้เปิดเผยแนวโน้มความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับปีนี้นะครับก็คาดว่าจะมีการใช้เฉลี่ยเนี่ยรวมอยู่ที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบสาม ล้านลิตรเศษๆต่อวัน ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยหลักนั้นจะมาจากการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet เอ วัน นะฮะที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้นะครับก็คาดว่าความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวและฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตซึ่งก็จะส่งผลทำให้การใช้น้ำมัน Jet เอ วัน นั้นเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเฉลี่ย เก้า เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จุดห้าสี่ ล้านลิตรต่อวัน อันนี้ขยายตัวขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ขณะที่การใช้น้ำมันเจ็ต เอ วัน นั้นเพิ่มขึ้น หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
โอเค อันนี้เป็นข้อมูลเชิงสถิติ
ครับ
ทีนี้มองไปถึงการคาดการณ์บ้าง คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากกรุงศรีพัฒนาสินมองอย่างไร
อือฮึ ครับก็มีการมองนะครับว่ากรณีดังกล่าวนะครับก็มองเป็นเชิงบวกสำหรับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการบินนะครับโดยเฉพาะอย่างหุ้น เอ โอ ที นะครับจะได้รับประโยชน์มากที่สุดจากปริมาณเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งหุ้นสายการบินอย่าง เอ เอ วี บี เอ นะครับแล้วก็นอกจากนี้กลุ่มโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็น ดิเอราวัณนะครับ เซนเทลนะครับก็จะได้รับประโยชน์ในแง่ของปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งกลุ่มที่ผู้ให้บริการน้ำมันอากาศยานนะครับอย่างกรณีของบาฟและก็ โอ อาร์ นะครับซึ่งเป็นผู้จำหน่ายน้ำมันเจ็ตรายใหญ่ที่สุดของประเทศโดยจะได้รับประโยชน์จากปริมาณ การใช้น้ำมันอากาศยานที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาและก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับในช่วงสองปีปีหน้าคือปีสองพันหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ
นอกเหนือจากนี้มีคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยงาน ผู้อำนวยการนะครับสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส ก็ได้กล่าวว่าปริมาณเที่ยวบินที่บินเข้ามาในประเทศไทยช่วงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นผลดีต่อผู้ให้บริการหลักนั่นก็คือท่าอากาศยานไทยหรือว่า เอ โอ ที นะครับโดยเฉพาะในแง่ของค่าธรรมเนียมการลงจอด
อืม
ตลอดจนค่าธรรมเนียมผู้โดยสารขาเข้าที่ได้ประโยชน์ชัดเจนที่สุด
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมนะครับที่ได้รับประโยชน์จากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากมาตรการฟรีวีซ่านะครับซึ่งกลุ่มโรงแรมนั้นก็มองตัวของ ดี เอราวัณ Group หรือว่า อี อาร์ ดับเบิลยู มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้มีกรณีของ บาฟส์ ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากปริมาณการใช้น้ำมันอากาศยานที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า บาฟ เองนะครับอย่างที่กราบเรียนก็เป็นผู้ให้บริการน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับสายการบินรายใหญ่
อืม
มีการกำหนดราคาเป้าหมายหุ้นที่เกี่ยวข้องไว้น่าสนใจครับ
ครับ
อันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายโบรกเกอร์นะครับอย่างเช่น เค จี ไอ ประเทศไทยแนะนำซื้อ บาฟ ที่ราคาเป้าหมาย สามสิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับมีทางดาวโอประเทศไทยปรับเพิ่มคำแนะนำจากถือมาเป็นซื้อให้กับหุ้น โอ อาร์
อือฮึ
ราคาเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด บาท ฟิลิปประเทศไทยนะครับกำหนดคำแนะนำซื้อ เอ โอ ที เป้าหมาย แปดสิบเอ็ด บาท ฟินันเซียไซรัสนะครับกำหนดคำแนะนำซื้อ Bangkok Airways นะครับหรือว่า บี เอ โดยคงราคาเป้าหมายไว้ที่ ยี่สิบสอง บาทขณะที่หยวนต้าประเทศไทยแนะเก็งกำไรหุ้นโรงแรมที่พึ่งพิงรายได้ในประเทศสูงนะครับอาทิตัวของ ดี เอ ราวัณกรุ๊ปราคาเป้าหมาย หกบาท สิบ สตางค์และบริษัทโรงแรม เซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหรือว่า เซ็นเทล นะครับราคาเป้าหมาย ห้าสิบสอง บาทครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติข้อมูลน่าสนใจนะครับสำหรับในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบินท่องเที่ยวแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะครับก็ถือว่าตัวเลขเที่ยวบินเพิ่ม แล้วก็กลุ่มต่างๆผู้โดยสารก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับแล้วก็ทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินอะไรต่างๆก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยแล้วก็ราคาก็ดูเหมือนในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะมีการย่อตัวลงมาด้วยในช่วงภาวะผันผวนนั่นเองนะครับ
อืม